ทหารเขมรพี่น้องเวรกรรมตามทันจริงๆนะนี่คือสภาพนะพี่น้องทหารเขมรนอนอยู่ตามแนวชายแดนนะพี่น้องเนาะอยู่ในป่าเนาะใส่ถุงน้ำเกลือแค่นี้พี่น้องไม่ได้มีการรักษาอะไรมากมายเนาะซึ่งถ้าหากว่าเป็นทหารไทยแบบนี้เขาก็คงส่งตัวไปโรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะ บางคนนะพี่น้องเข้าโรงพยาบาลก็ถึงขั้นเข้าห้อง ไอ ซี ยู นะพี่น้องเพราะว่าอาการสาหัสบาดเจ็บหนักมากพี่น้อง แต่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะพี่น้องเนาะส่วนหนึ่งที่อยู่ในป่านะที่ยังไม่ได้ เข้าไปรักษาอยู่ตัวอำเภอนะนี่แหละเขาบอกว่าอย่าทำเก่งอย่าอวดดีเนาะเราไม่มีก็อยู่เฉยๆแต่นี่ขนาดเมื่อวานนี้เนาะยังมี อยากทำร้ายร่างกายทหารไทยแต่ว่าทหารไทย แข็งแกร่งอดทนเนาะ พี่น้อง ทำหน้าตาดุดันแล้วก็พูดเตือนสติทหารเขมรนั่นแหละคือเป็นทหารแต่นี่คือ มันส่งผลสะท้อนนะพี่น้องเนาะหลังจากที่ ทำร้ายทหารไทยเนาะวางระเบิดเดี๋ยวพระเจ้าจะขึ้นไว้นี่คือคลิปของทหารเขมรนะพี่น้องที่วางกับดักเนาะ ตามแนวชายแดนพี่น้องนี่คือหลักฐานจริงๆเลยนะที่ถ้าหากว่า เขมรมาดูคง แปลกใจนะว่าไทยเอาคลิปนี้มาจากไหนก็คลิปทหารเขมรแหละเนาะถ่ายกันเองเนาะถ่ายกันเองที่ตอนทำกับดักนะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเนาะนี่คือเขาทำทุ่นระเบิดเนาะเขาไว้แต่จุดแต่ละจุดแต่ละจุดไปนะพี่น้องแต่สุดท้ายเนาะ การทำแบบนี้แน่นอนมันก็ส่งผลเสียกับทหารไทยเนาะแต่ ผลเสียมากกว่าคือทหารกัมพูชานะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันพูดเรื่องเวรกรรมนะพี่น้องตามแนวชายแดนเนาะไม่มีการเอา ไปรักษานะพี่น้องรักษาอยู่ตามป่าตามเขาแบบนี้เลยพี่น้อง ล่าสุดเนาะเมื่อวานนี้ก็เห็นติดไข้เชื้อมาลาเรียเนาะเนื่องจาก ไม่ถูก หลักอนามัยนะพี่น้องซึ่งบอยอดได้เห็นแล้วก็เนาะถือว่าน่าสมเพชจริงๆนะพี่น้องซึ่งอดดีอดเก่งแต่พอ เห็นภาพนี้แล้ว เนาะพี่น้องถือว่าน่าเวทนามากนี่คือในสิ่งที่เราเห็น ผ่านโลกโซเชียลของกัมพูชานะพี่น้องที่นอนกอยเปเนาะ ใส่น้ำเกลือเนาะมีแค่นี้นะพี่น้องเนาะนี่ไม่ใช่แบบว่า เป็นเป็นลมเนาะเออถ้าเป็นลมแบบว่าเอออาจจะไม่มีแรงเนาะไม่ใช่บางคนก็เจ็บหนักนะพี่น้องบางคนก็เจ็บหนัก เนาะบางคนก็เจ็บหนักแต่คนที่ไม่เจ็บที่เราเห็นในคลิปก็คือคนที่ ป่วยนะพี่น้องป่วยด้วยการติดไข้ป่านะเพราะว่ามีทหารตุยมากแถวนั้นเขาไม่เอาไป ทำ พิธีเนาะหรือว่าเอาไม่ไม่ไปเผาไม่ไป ดูแลเนาะมันก็เลยทำให้เชื้อโรคที่อยู่ในจุดๆนั้นแต่ทำไมทหารไทยไม่เป็นเพราะว่าทหารไทยเขาเขาตรวจสอบเขาเขาคิดว่าอ๋อถ้าหากว่าปล่อยไปคงจะมีเชื้อโรคเนาะแพร่กระจายนะพี่น้องทหารไทยเขาก็เลยป้องกันเนาะทางฝั่งไทยไม่มีแบบนี้พี่น้องไม่มีการติดเชื้อไข้มาลาเรียไข้ป่านะซึ่งต่างจากทหารเขมรพี่น้องถือว่าตุยก็มีเนาะในการเข้าห้อง ไอ ซี ยู แล้วอาจจะ รักษาไม่ทันตุยก็มีพี่น้องแต่ว่าเคสนี้เนาะก็เห็นทหารเนาะพี่น้องซึ่ง นอนเรียงรายอยู่พี่น้องเนาะ ซึ่งบอยอดได้เห็นก็นี่แหละพี่น้องเวรกรรมตามทันจริงๆถ้าหากว่า แบบ รักษาเนาะเหมือนประเทศไทยเนาะดูแลเหมือนคนไทยดูแลกันเหมือนเหมือนรัฐบาลไทยดูแลทหารไทยแบบนี้ยังยังดีนะพี่น้องเนาะยังดีเนาะถึงแม้อาจจะมีการบาดเจ็บนู่นนั่นนี่แต่ว่าเขาดูแลมีเงินเยียวยาเนาะถ้าหากว่า ไอ้ ถึงขั้นร้ายแรงเนาะเขาก็เยียวยาสิบล้านบาทนะพี่น้องแต่ว่าแกเสียชีวิตเนาะแต่นี่คือไม่ได้มีเนาะเสียชีวิตก็ออกเงิน รักษาตัวเองเนาะพี่น้องเนาะถือว่า เป็นที่ ลำบากนะพี่น้องเนาะที่ลำบากอย่างมากทหารเขมรอวดดีอวดเก่งแต่ผลสุดท้ายนะพี่น้องเวรกรรมตามสนองนะซึ่งในคลิปที่ให้บรรยอดไปเบิ่งคลิปเบื้องต้นนะพี่น้องก็จะเป็นการ ส่งโรงพยาบาลเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น ย้อนดูเนาะย้อนดูไอ การวางทุ่นกับดักระเบิดนะพี่น้องเพื่อทำร้ายทหารไทยแต่สุดท้ายพี่น้อง ย้อนเข้าตัวนะพี่น้องย้อนเข้าตัวนี่คือสภาพเนาะสภาพอยู่ในป่าถ้าหากว่าการรักษาแบบ ถูกหลักอนามัยนะพี่น้องก็ต้องอยู่ในโรงพยาบาลนะพี่น้องเนาะที่มี แอร์เย็นๆหรือว่าพัดลมเนาะแบบนี้ก็ดีหน่อยแต่นี่คือ ผูกเปนะพี่น้องอยู่ในป่าในดงเนาะมันทำให้เห็นว่านี่แหละคือความเอาใจใส่ที่พวกคุณปกป้องที่พวกคุณรักนักรักหนาเนาะฮุนเซนของพวกคุณที่คุณ รักนักรักหนาแต่พอสุดท้าย วันนี้คุณก็ได้เห็นกับตาแล้วว่าเขาไม่ได้รักษา ให้แบบเต็มร้อยเหมือนประเทศไทยไม่ได้มีเงินเยียวยาเนาะถ้าประเทศไทยคนนึงไม่อยู่ อีกคนข้างหลังก็ต้องสบายเนาะคนข้างหน้าไม่อยู่แล้วคนข้างหลังต้องสบายแต่นี้คนข้างหน้าไม่อยู่คนข้างหลังยิ่งลำบากกว่าเดิมนะ พี่น้องคนข้างหน้าไม่อยู่คนข้างหลังยิ่งลำบากกว่าเดิมถ้าเป็นกัมพูชาเนาะประเทศไทยไม่เหมือนกันประเทศไทยถ้าคน ข้างหน้าไม่อยู่คนข้างหลังต้องสบายเพราะว่ามีเงินเยียวยาเงินชดเชยเนาะจัดงานพิธียิ่งใหญ่ให้เกียรติสมศักดิ์ศรีกับทหารกล้าเนาะที่ อุทิศตนอุทิศตนเนาะพี่น้องเป็น ไอ เสียสละเนาะในการต่อสู้ในชายแดนพี่น้องถึงอาจจะ ถึงขั้นร้ายแรงชีวิตก็ตามนะพี่น้องนี่คือ ทหารไทยเขาก็ได้ตอบแทนอย่างสมเกียรตินะซึ่งต่างจากทหารกัมพูชาที่ ไม่ได้มีเนาะไม่ได้มีในจุดจุดนั้นพี่น้อง ซึ่งทำทำไมถึงว่าบ่าวยอดว่าไม่ได้มีจุดๆนั้นเนาะก็ดูในการที่ทหารที่มีเกียรติทหารที่ทรงเกียรตินอนผูกเปลแล้วก็เอาไม้เนาะมาทำเป็นเหล็กเนาะทำเป็นกั้นแล้วก็ผูกน้ำเกลือใส่นี่เหรอที่ที่คุณบอกว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีมียศมีตำแหน่งเนาะแต่ผลสุดท้ายที่ได้ตอบแทนพวกคุณมันไม่น่าจะใช่มันไม่น่าจะใช่สิ่งที่เห็นก็จงเป็นคำตอบเนาะน่าจะเป็นคำตอบให้หลายๆคนว่านี่แหละเนาะประเทศไทยกับกัมพูชามันแตกต่างกันขนาดไหนเนาะในการที่จะมีใครมาดูแลไม่มีทุนมาเยียวยาเนาะก็ไม่มีเนาะอย่าว่าเยียวยาเนาะเข้ามารักษายังไม่ได้มีหน่วยงานที่จะเข้ามารักษาเหมือนประเทศไทยที่เอาใจใส่เหมือนคนไทยเนาะเหมือนทหารไทยที่อยู่ดีกินดีเนาะมีระเบียบเนาะมีการรักษาพยาบาลอย่างทันท่วงทีเนาะซึ่งนี่ต่างกันเนาะต่างกันเนาะนอนอยู่ในเปลเนาะถ้าหากว่าคนไหนป่วยก็โยนลงบ่อจระเข้ไปนะพี่น้องเนาะคนไหนดีก็ไปสู้ต่อนี่เหรอในสิ่งที่เรียกว่าทหารกล้าเนาะทหารที่ปกป้องแนวหน้าของพวกคุณพวกคุณดูแลกันขนาดนี้เนาะซึ่งถ้าหากว่าอยากมารักษาอยู่ในประเทศไทยคงไม่หวั่นไม่ไหวคนไทยก็ไม่ยอมเนาะจะเอาไข้มาเรียมาติดใส่เนาะทั้งที่พวกคุณรักษาหายแล้วแล้วก็จะมาขึงมาด่ามาว่าเนาะจะมาต่อสู้มาทำร้ายคนไทยยิ่งเป็นไปไม่ได้เนาะถึงแม้จะบอกว่าอาจจะเป็นคำสั่งของของโลกคำสั่งของของ ยู เอ็น ก็แล้วแต่เนาะมันไม่เป็นผลพี่น้องเพราะว่าต่อสู้กันเนาะจะไปรักษาเขาเนาะงบประมาณของเราไม่สามารถที่จะทำได้พี่น้องนี่คือสิ่งที่เราเห็นเนาะสิ่งที่เรารู้พี่น้องก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะพี่น้องที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจทหารเขมรมากพี่น้องที่ทำเพื่อประเทศชาติเนาะแต่ประเทศชาติทำให้เขาแบบนี้เนาะบางคนก็อยากถอนตัวแต่กลัวตุยเพราะฮุนเซนไม่ได้ใจดีเหมือนที่คุณคิดนะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้เนาะคนใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยอดแรงงานลาว Channel พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวยอดขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ